ควันท่วมเลยครับ จะเอามิดสองเมตรเลยดูดิ จะลองเทน้ำหน่อย ควัน เทไปหมดขวดเลย เทในหลุมเลยเทลงมาในหลุมเออไม่ต้องโดนเหล็กหรอกเออ นั่นแหละ และเออ มันขูดหินอยู่ควันมันเลยเยอะมันขูดหินอยู่อ่าลงแล้ว
แต่ลูกน้องอยู่อยู่ในนั้นใช่ไหม
ประมาณน่าจะประมาณสิบห้าเซน
ฮัลโหล
เพราะว่าเทหนาอยู่เอามิดเลยไหม
ลูกน้องอยู่ในนั้นใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมให้ให้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีประปาหรือเปล่า เดี๋ยวมีท่อประปาเดี๋ยวยุ่งอีก
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเอาเอาเอาลองเลยเอา อยากลองเหมือนกัน
โอเคโอเคนะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงใบให้มันตรงๆอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขุดไปเดี๋ยวก็ชำนาญเอง โยกหน้าโยกหลังได้ไงมันเป็นสี่ทิศ พอมันแหวกหินแหวกปูนปุ๊บมันก็บวบลงไปเลย อันนี้มันเจาะหินอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ไองานโครงการพวกเขาเจาะเป็นกิโลกิโลพวกกาดเลนน่ะ
อ่า
แล้วก็มีลูกค้าที่เอาไปเจาะพวกกาญจนบุรีสันเขื่อนพวกเนี้ยเขาก็จะใช้หัวคาบาย
ครับ
อันนี้พอมันผ่านปูนมันก็ เข้าเลย ไฟฟ้าไฟฟ้าชอบพวกหัวคาบายน่ะ
อ่า
อ่าอันนี้โชเฟอร์เลี้ยงให้มันตรงๆแล้วก็บวบเลย อ่าตบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็ ครึ่งครึ่งด้ำแล้วเม็ดเม็ดกว่าแล้ว อันนี้สบายเลย เอาให้มิดเลยก็ได้
เอาลองมิดไปเลยไม่เป็นไร ไม่มีท่อ
<laughs> อันนี้มันมันจะไม่ตรงละ มันจะไม่ตรงละแต่ไม่เป็นไรเจาะไปเถอะเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ตรงเอง เวลาเจาะต้องเลี้ยงเลี้ยงหน้าใบให้มันให้มันดิ่งตรงหน่อย
พยายามให้มันดิ่งให้มันได้ดิ่งอะไม่งั้นหลุมมันก็จะไอ้นี่ไง
ใช่
เข้าใจไหม ก็
ยังไม่ได้
ยื่นบูมออกมาหน่อยสิ
ขึ้นอ่า
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เจาะ พออย่าอย่าไปขืนมันมาก
อย่าไปขืนเดี๋ยวงอหมุนหมุนหมุนซ้ายคืน หมุนซ้ายคืน
ซ้ายคืนหน่อย
ซ้ายคืนหน่อยเพราะว่ามันจะดึงไม่ขึ้นหรอกเพราะมันดูด
ซ้ายคืนหน่อย
หมุนซ้าย
คืนน่ะคืนคืน คืนหัวเจาะเออ
เออ คืนแล้วก็ยก
คืนหัวเจาะแล้วก็ยกขึ้น
ใช่
คืนหัวเจาะแล้วก็ยกขึ้น
อ่าแล้วก็ตั้งใหม่ให้ตรง
แล้วก็ตั้งใหม่ให้ตรง
ใช่
มืออย่าอย่าไปแยะๆอย่างนั้นดิบอกเออเออนั่นแหละประมาณนั้นเลยเออ
อ่าโอเค อ่ะเจาะลงไปใหม่
เอาไม่ใช่เจาะลงมา
หมุนขวา
หมุนขวา
โอเค
เออ
อ่า
ค่อยๆจอดลงไปเราเราดูดิเราอย่าให้มันไม่ได้ให้มันได้ดิ่งเข้าไว้อะ
ใช่ เอาตัวอาร์มนี่ลงให้มันให้มันเป็นแนวดิ่งอ่านั่นแหละ
เออ
เดี๋ยว
ถ้ามันได้คือยื่นอย่าอย่าไปกดเออกดก็กดในลักษณะนั้นมันจะได้ดิ่งลงมาเออ
<laughs> ยังยังไม่ชำนาญโอเคอย่างเงี้ยแหละ
เออ เองก็ขับได้มาอย่างนี้เลยงอกแงก เออ
<laughs> โอเค
อ๋อเอ้าค่อยๆหมุนซ้าย
เอ่อ
หมุนซ้าย
ถ้าเกิดมันดึงด้วยตัวเองขึ้นน่ะก็ดึงเลยดินมันจะได้ไม่จมเข้ามาในหลุม
เออเอาเอายกขึ้นไปยกขึ้นไป
ยกขึ้นไหม
ยกไม่ขึ้นก็หมุนถ้ายกไม่ขึ้นหมุนหน่อยเออ
อ่าใช่
เอาพอโอเคเอายกขึ้นไปให้ได้ดิ่งไง ดูด้วยว่าให้มันได้ดิ่ง
เอาบุ้มอ่า
เออ ประมาณนั้น
อ่าอันนี้มือใหม่มือใหม่
เอาขึ้นไปขึ้นไป พออย่าอย่าคุยมากขึ้นไปขึ้นไป
ยกยกเลยไม่ต้องหมุนอ่าไม่ต้องหมุนเยอะ
มันจะได้ดินออก เออโอเค
ถ้าหมุนเยอะเดี๋ยวดินมันดินมันไม่ออก แต่ถ้าเกิดเจอดินที่มันแบบดูดดูดหรืออะไรยกไม่ขึ้นต้องหมุนคายเพราะว่ามันดูดแล้วนี่รถไม่สามารถยกได้แน่นอน ยังเป็นดินเหนียวนี่ดูดเยอะเลย
ตอน ตอนเรากดลงอะแขนมันอย่างนี้ถ้ากดลงมันก็จะ
โอเคครับ
ก็จะอย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อย
อ่าเจาะผ่าน
เข้าใจไหม ตอนกดอะ
หัวคาบายแจ๋ว
เราต้องคอยดูดูตรงนี้ให้ได้ดิ่งให้ได้ดิ่ง
<laughs> เจ้านายสั่งใหญ่ <laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆก็โอเคแล้วครับผม
เออประมาณนั้น เอาโอเคครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป